สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ ต้องบอกว่าวันนี้แอดมากับงานอาร์ตจริงๆค่ะ ของคุณพ่อคุณลูกคู่นี้นะคะ ซึ่งเป็นแบบโอ้โหอาร์ตตัวแม่จริงๆค่ะ เพราะว่าล่าสุดค่ะเซลีนเขาปล่อยออกมา บอกว่าเป็นภาพ portrait นะจ๊ะ เป็น portrait ค่ะของศิลปินนะคะ แต่ว่าเป็น Portrait of a Musician นะคะ แต่ว่าคงจะเป็นนักดนตรีเป็นศิลปินระดับโลกแน่ละค่ะ หนูลิสนั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกว่างานนี้พ่อยังหวงหนักมากอยู่ค่ะ ปกติรูปที่ผ่านๆมาเนี่ยไม่เห็นหน้าน้องก็จริง แต่ยังอุตส่าห์เห็นค่ะ แก้มเกิมโผล่มานิดนึง เห็นไรจมูกแบบว่าเงาจมูกนิดนึง เห็นคิ้วอะไรอย่างนี้นะ แต่สำหรับรูปใหม่ล่าสุดนะ พูดได้คำเดียวค่ะว่าไม่เห็นหน้าสวยๆเลย แต่นี่คืองานอาร์ตและนี่คือความเซ็กซี่ของแท้นะคะ เพราะว่าคุณพ่อค่ะถ่ายน้องได้ราวกับประติมากรรมทุกคน เห็นไหม เห็นช่วงคอหรือเปล่าคะ เป็นลายเส้นลงมาจนถึงช่วงไหล่ เซ็กซี่มาก เซ็กซี่มากจริงๆนะคะ คือเอาเรียกง่ายว่าสะบัดบ๊อบแบบไม่ต้องเห็นหน้า แต่เซ็กซี่นี่เกินร้อยไปเลยนะจ๊ะ ความแซ่บนี้นะคะ แล้วทุกคนดูดีๆค่ะ สายเดี่ยวด้านในนั่นเป็นแบบวิบวับอีกแล้ว โอ้ย ชุดเต็มเป็นยังไงคะ เป็นแสกหรือเปล่า หรือยังไงนะ อยากจะเห็นชุดเต็มเต็มทีนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นงานอาร์ตของพ่อเนี่ยเราอาจจะได้แค่ฝันไปนะคะ เพราะนี่แหละค่ะ คือแนวที่แบบว่าพ่อลูกเขาชอบนักแลนะคะ แล้วก็ยังจะแบบเป็นแบบขาวดำอีกอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่รูปร่างสวยและอย่างที่บอกนะคะ หุ่นน้องเนี่ยเหมือนนักกีฬาว่ายน้ำเลย อย่างรูปนี้ค่ะ โชว์ช่วงหัวไหล่ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะช่วงคออะไหปลาร้าโชว์ช่วงคอแล้วก็ไหปลาร้านะคะ ซึ่งสวยมากจริงๆ แล้วก็มีลายเส้นคือเป็นสร้อย แล้วก็เป็นสายเดี่ยวนะที่ตัดลงมาแบบนี้นะคะ โอ้โห ไม่รู้ว่าตอนโพสเนี่ยให้น้องแอคยังไง หรือว่าคุณพ่อมีวิธีบิ้วยังไงนะคะ ถึงได้ออกมาเก๋ซะไม่มีขนาดนี้นะคะทุกคน พูดได้คำเดียวว่าเซตนี้คุณพ่อห่วงลูกสาวโดยแท้ค่ะ กี่รูปกี่รูปเนี่ยนะคะ แหมปิดหน้าปิดตาไปหมดเลยนะคะ และนี่แหละค่ะที่เขาบอกว่ายิ่งเห็นน้อยเท่าไหร่ ยิ่งน่าค้นหาเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นการพิสูจน์แล้วว่า Lisa สามารถถ่ายแบบได้โดยการใช้นี่แหละค่ะ ใช้ body ค่ะ ใช้รูปร่างในการสื่อสารออกมานะคะ ในการเป็นโมเดลค่ะ ตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นซูเปอร์โมเดลเต็มตัวแล้วนะคะ ไม่ต้องเห็นหน้า ไม่ต้องเห็นแววตา ก็สามารถสื่อสาร inner ค่ะ ของคอลเลกชันนี้ได้อย่างชัดเจนจริงๆ ก็มีเสน่ห์แล้วก็น่าค้นหาที่สำคัญหรูหราแล้วก็ดูแพงเหมือนเดิมเลยล่ะค่ะ ว่าแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าเจ้าเสื้อขนฟูเนี่ยโซเอาไปแล้วด้วยหรือยังนะคะ อันนี้ล่ะค่ะเป็นความห่วงล่าสุดของคุณพ่อนะคะ ก็ก่อนหน้านี้ก็มีแบบเซ็ตยีนนะความเท่ซึ่งก็ไม่เห็นหน้าน้องไปเลย หลายคนบอกว่าอะจำได้ค่ะ ช่วง กล้ามเนื้อท้องของน้องน้อยๆนี่เห็นแล้วรู้เลยอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนบอกอันนี้เห็นบริเวณเส้นเลือดตรงช่วงแขนน้องก็สัมผัสได้อะแฟนตัวจริงกันไปนะจ๊ะ อันนี้ละค่ะ อันนี้แกแอดก็เมาเมาหนุกๆนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ไม่รู้ว่าจะปล่อยออกมาอีกหรือเปล่าต้องบอกว่ารอบนี้ห่วงลูกสาวสุดฤทธิ์จริงๆ นี่จงอางห่วงไข่หรือเปล่าคะ ไม่ได้ชื่อดีเจสเน็กซะหน่อยนะคะทุกคน